อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนเรือธงที่หลายคนรอคอยกันนะครับ กับชิปตัวท็อป Snapdragon 8 Elite และกล้องซูมนะครับ ความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล พร้อมกับ AI ที่มาช่วยทำให้ภาพซูมนั้นมีความคมชัดมากขึ้น นั่นก็คือ Honor Magic 7 Pro สบายดีทุกคนนะครับพัดดรอยแซนครับ และนี่คือ Honor Magic 7 Pro ครับ เรียกว่ามีการไปเผยโฉมเปิดตัวตั้งแต่งาน Qualcomm Snapdragon Summit นะครับ เปิดตัวมาในจีนไปเรียบร้อย แล้วก็ไล่ยาวมามาเลเซียจนถึงนี่แหละครับ ตอนนี้ในไทยเราก็มาแล้วนะครับ กับ Pro Buy Booking หลายคนที่แบบลงชื่อจองกันไป ผมว่าถ้าเกิดได้มาเห็นรีวิวตัวนี้ โอ้โห น่าจะเรียกว่าพร้อมพุ่งตัวไปรับเครื่องเลยทีเดียว เพราะครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าทางฝั่ง Honor นะครับจัดเต็มทั้งเรื่องของตัวเครื่องงานดีไซน์นะครับกล้องออกแบบมาอย่างสวย โดยเฉพาะสีนี้เลยนะครับ Luna Shadow Grey เรียกว่าน้องในออฟฟิศหลายคนเห็นแล้วบอกว่า โอ้โห ตัวนี้สีสวยจริงจัง และแฟนของ Honor นะครับหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าจุดแข็งของ Honor Magic นะครับทุกครั้งก็คือจะมาพร้อมกับกล้องที่ชัตเตอร์ทำงานได้เร็วมากๆ พร้อมจับทุก moment แล้วมาครั้งนี้นะครับกับ Magic 7 Pro เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมายังไงบ้าง รวมถึง AI มาช่วยอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถในเรื่องกล้องของเจ้ารุ่นนี้กันก่อนเลย ถ้าเกิดสังเกตกันอย่างแรกครับก็คือรูปลักษณ์ของตัวโมดูลกล้องครับ รอบนี้ Honor ปรับให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูมีความสมมาตร มีความสวยงามมากขึ้น ไม่ใช่หยิบขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหโมดูลกล้องมันใหญ่จนกินตัวเครื่องไปเยอะนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความสามารถอันนี้ยังคงเทพเหมือนเดิม เพราะว่าตัวกล้องหลักนะครับยังเป็นกล้องตาเหี่ยว Super Dynamic Honor Falcon Camera ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับรูรับแสงที่เลือกปรับได้ตั้งแต่ f 1.4 ถึง f 2.0 และก็มีกันสั่น OIS มาด้วย ถัดมาคือกล้อง Ultra Wide นะครับสำหรับถ่ายภาพมุมกว้าง 122 องศา ตัวนี้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับค่าเลนส์ f 2.0 นะครับ และยังสามารถใช้ในการถ่าย macro ได้ด้วย ส่วนตัวกล้องซูมหรือว่า telephoto นะครับ ตัวนี้ระยะ optical 3 เท่าก็จริง แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์นะครับมีความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล โดยมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ 1:1.4 นะครับ และก็รูรับแสง f 2.6 มาพร้อมกันสั่น OIS แม้ว่าจะมีระยะซูม optical แค่ 3 เท่านะครับ แต่ว่าด้วยความที่เซ็นเซอร์มีความละเอียดสูงครับ มาพร้อมกับ In-Sensor Zoom ทำให้สามารถถ่ายภาพซูมได้ไกลสูงสุดถึง 100 เท่า ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับถ้าเกิดดูจากบริเวณด้านบนเนี่ยที่เหมือนแคปซูลนะครับเหมือนจะมี 2 กล้องหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น Depth Sensor นะครับสำหรับการสแกนใบหน้าแบบ 3 มิติ แต่ว่าตัวกล้องเซลฟี่หลักเนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0 นะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมุมกว้างถึง 90 องศา Mood and Tone ของภาพจาก Honor Magic 7 Pro นะครับตัวกล้องหลักเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนกับจะมีการปรับจูนให้สีมีความสดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยใช้มือถือก็ชอบถ่ายภาพแล้วมันดูสีสดๆหน่อยนะครับแต่นี้ก็สามารถเลือกปรับเพิ่มเติมได้นะครับเพราะมีทั้ง Natural นะครับโทนธรรมชาติหน่อย Vibrant เน้นความสดความสว่างแล้วก็ Authentic ซึ่งภาพที่เราเก็บมาส่วนใหญ่จะเลือกใช้โหมด Natural นะครับเพราะว่าตัวสีสันเนี่ยมันดูมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดเช่นเดียวกับความคมชัดนะครับทำได้ดีมากๆในส่วนของตัวกล้องหลักแล้วก็ยังสามารถจะเลือกปรับพวก aperture หรือว่ารูรับแสงด้วยความที่ตัวกล้องหลักมันมี physical aperture นะครับสามารถปรับได้แค่ 2 ระยะก็คือ 1.4 กับ 2.0 เท่านั้นซึ่งช่วยให้ควบคุมเรื่องของการชัดลึกชัดตื้นได้จากส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ จากที่ลองใช้งานมาตอนที่ถ่ายรูปแสงไฟเนี่ย f 2.0 มันจะมีดวงไฟแฉกนะครับผมเหมือนกับที่ใช้กล้องใหญ่ถ่ายเลยส่วนตัวกล้อง Ultra Wide นะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับปรับจูนสีมาได้ดีเลยนะครับเรียกว่าต่อเนื่องกับตัวกล้องหลัก ไม่เจอปัญหาว่าเปลี่ยนกล้องแล้วสีภาพต่างไปแน่นอนนอกจากนั้นยังสามารถใช้ถ่ายภาพระยะ macro นะครับแบบ close up ได้ด้วยจากตัวกล้อง Ultra Wide แล้วก็มาถึงนะครับเรื่องของกล้องซูมที่ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกค่ายเนี่ยแข่งเรื่องนี้กันเป็นหลักนะครับ Honor Magic 7 Pro ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คาดไว้นะครับตอนแรกไม่ได้คิดนะครับผมว่ามัน optical แค่ 3 เท่าอะระยะซูมที่มันควรจะคาดหวังได้น่าจะไม่เกินประมาณ 6 เท่าหรือว่า 10 เท่านี่ก็สุดๆแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าพอลองใช้งานจริงนะครับไอ้เจ้า optical zoom 3 เท่าแต่เซนเซอร์ 200 ล้านพิกเซลตัวนี้นะครับระยะซูมแบบ 15 เท่า 20 เท่าเฮ้ยกลายเป็นว่ายังดีอยู่เลยนะครับเรื่องของความคมชัดรายละเอียดของภาพนะครับส่วนระยะการถ่ายภาพนะครับตั้งแต่ 30 เท่าจนถึง 100 เท่านะครับมันจะมีการใช้ตัวของ AI Super Zoom มาช่วยประมวลผลเพิ่มเติมนะครับ โดยหน้าจอจะมีไอคอนให้กดเปิดทางซ้ายเผื่อใครที่ว่าลองถ่ายมาแล้วเอ๊ะไม่เห็นมันจะปรับภาพมันคมชัดขึ้นเลยนะครับต้องเปิดอันนี้ก่อนแล้วต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยหลังจากที่เราถ่ายภาพเสร็จแล้วเนี่ยกดเข้าไปดูรูปอาจต้องใช้เวลาประมวลผลสักระยะหนึ่งครับเพราะว่าตัวของระบบ AI เนี่ยต้องมีการต่ออินเทอร์เน็ตและน่าจะมีการใช้เรื่องของ AI Cloud มาช่วยประมวลผลแล้วก็ render ภาพให้มีความคมชัดมากขึ้น โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 5-10 วินาที แล้วแต่ความซับซ้อนของภาพ ซึ่งถ้าบริเวณนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ AI Super Zoom จะไม่ทำงาน ส่วนใครเป็นสายคอนเสิร์ตนะครับ เจ้า Magic 7 Pro เองก็จะมีตัวฟีเจอร์ที่เรียกว่า Stage Mode นะครับ ในส่วนของตัวกล้อง เมื่อเราเปิดใช้งาน Stage Mode นะครับ ตัวกล้องก็จะมีการปรับตั้งค่าทุกสิ่งอย่าง ให้เหมาะกับการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอบนเวทีนะครับ ส่วนฟีเจอร์ที่เป็นพระเอกของกล้อง Honor นะครับ เอาจริงแล้วคือใส่มาแทบทุกรุ่น และพัฒนาต่อเนื่องมาโดยตลอด ก็คือตัวของ AI Motion Sensing Capture ที่สามารถถ่ายภาพเหตุการณ์ที่มีการเคลื่อนไหวและเกิดขึ้นเร็วมากๆได้นะครับหรือก็เป็นการเอาตัวกล้องตาเหี่ยวนะครับหรือตัว Frontal Camera เนี่ยมาใช้งานในเรื่องนี้แบบจริงจังในครั้งนี้นะครับจะมีการเพิ่มความคมชัดด้วยฟีเจอร์ HD Super Burst นะครับเรียกว่าสามารถยิงเป็น Burst Shot รัวๆและได้ภาพที่คมชัดมากขึ้น เรียกว่าถ้าเกิดที่บ้านใครนะครับมีลูกๆหลานๆคลานอยู่เป็น baby หรือว่ามีน้องหมาน้องแมวนะครับอยากจะถ่ายแบบภาพในขณะที่มันเคลื่อนไหวอ่ะมี moment แบบนั้นอยู่นะครับเจ้า HD Super Burst นี่จะช่วยครับให้เก็บภาพหลายๆช็อตได้อย่างต่อเนื่อง และก็ยังมีความคมชัดในแต่ละช็อตอยู่ด้วย และแน่นอนครับสำหรับสาย Portrait นะครับการมาของ Haku Studio ที่มีการร่วมมือกับทาง Honor นะครับเราก็สามารถถ่ายภาพ Portrait ในลักษณะที่เหมือนกับถ่ายจากสตูดิโอนะครับมีการจัดแสงจัดไฟให้เรียบร้อย โดยจะมีทั้งโหมด Vibrant นะครับ Color แล้ว Classic ที่เป็นในสไตล์ monochrome ขาวดำ แล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับในส่วนของตัว AI Enhanced Portrait เข้ามานะครับ เผื่อใครที่แบบว่าอยากให้ลักษณะหรือสไตล์ของ Portrait นั้นมันมีความคมชัด เก็บรายละเอียดเรื่องของไรผมต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ สามารถเลือกเปิดตัวนี้ใช้ถ่ายภาพได้เลย ส่วนเรื่องวิดีโอนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นกล้องหลังสูงสุดคือ 4K 60 เฟรมนะครับ เช่นเดียวกับตัวกล้องหน้า 4K 60 ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้มีโหมด Movie นะครับที่เราสามารถจะปรับแต่งในเรื่องของ LUT นะครับ เติมสีเข้าไปได้ หรือการเปิดเรื่องของพวกเป็น Portrait Video Beauty อะไรแบบนี้ก็สามารถเลือกใช้จากตัวโหมด Movie ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดมีการเปิดใช้งาน Beauty หรือว่า Portrait Video เมื่อไหร่นะครับ ความละเอียดของตัววิดีโอเนี่ยจะสูงสุดแค่ Full HD เท่านั้น จากกล้องแล้วนะครับมาต่อที่เรื่องของตัวจอภาพกันบ้าง เพราะเราดูภาพแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหน้าจอเป็นหลักถูกไหมครับ รอบนี้ถ้าพูดถึงตัวกระจกหน้าจออันนี้ใครที่ไม่ชอบจอโค้งครับ ตัวนี้ยังมีความเป็น Micro Quad Curve อยู่ คือจะเป็นจอโค้งทั้ง 4 ด้านนะครับ แต่ก็เป็นการโค้งแบบเล็กๆครับบริเวณส่วนขอบๆเท่านั้นนะครับ เพื่อให้มันดูหรูหราดูสวยงาม แล้วก็ดูขอบจอบางด้วย โดยตัวกระจกนะครับที่เอาจริงแล้วอยู่ภายใต้ฟิล์มนะครับที่ ติดมาตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเนื้อ Honor Nano Crystal นะครับ มีทั้งเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ เหมือนกับรุ่น Honor ก่อนๆที่เราเคยเอามาทุบกระเบื้องให้ดูกัน แล้วก็ยังทนทานต่อรอยขีดข่วนด้วย ส่วนของ panel นะครับ เป็นจอ AMOLED Refresh Rate ก็เป็นแบบ Dynamic ครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 120 Hz ความสว่างสูงสุดครับ สามารถดันได้ถึง 5,000 nit ในสภาพที่แบบแสงจ้ามากๆ เดินกลางแดดกลางวันอะไรแบบนี้นะครับ และด้วยความที่เราใช้มือถือกันโอ้โหวันหนึ่งหลายชั่วโมงครับ Honor ก็พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของการถนอมสายตานะครับทำให้ตอนนี้ Honor Magic 7 Pro นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Circular Polarized Display ที่จำลองการส่องแสงของตัวหน้าจอออกมาให้เป็นลักษณะคลื่นวงกลมนะครับหรือพยายามทำให้แสงที่ออกมาจากหน้าจอเนี่ยมีความใกล้เคียงกับแสงธรรมชาติมากที่สุดนะครับโดยเทคโนโลยีใหม่เขาบอกว่าเวลาใช้งานไปเนี่ยแสงสีฟ้าก็จะรบกวนตาน้อยลงด้วย และก็ลดอาการตาล้าหรือว่าตาแห้งเวลาใช้งานหน้าจอของเจ้า Magic ไปนานๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกับเรื่องของ PW Dimming Dynamic Dimming นะครับที่มีการปรับเรื่องของจอกระพริบให้เป็นความถี่สูงนะครับตาเราก็จะไม่ล้า อีกอย่างหนึ่งที่อยู่บนหน้าจอนะครับผมก็คือตัวของ 3D Ultrasonic ครับหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือที่อยู่บนหน้าจอนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับแตะปุ๊บปลดล็อกปั๊บนะครับหรือว่าจะเป็นการใช้ตัวสแกนใบหน้าอันนี้ก็ทำได้ดีเพราะว่ามีกล้อง3มิติ พูดถึงเรื่องจอกันแล้วนะครับนี่เลยอย่าลืมว่าตัวของ Magic Capsule นะครับผมที่ทุก Activity ที่เราใช้งานอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามันเชื่อมต่อกับตัวฟีเจอร์ Magic Capsule ก็จะมีการย่อลงมานะครับให้สามารถจะกดย้อนกลับไปเล่นต่อหรือไปดูข้อมูลได้ที่บริเวณของตัวแคปซูลด้านบนตรงนี้ และเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเรื่องของพลังเสียงจากลำโพงคู่สเตอริโอของเจ้า Magic 7 Pro ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับทั้งเรื่องของมิติความดังของเสียงที่สำคัญก็คือทาง Honor นะครับเลือกที่จะเติมวูฟเฟอร์เข้ามาเพื่อช่วยเพิ่มเสียงเบสนะครับทำให้เวลาเรารับชมคอนเทนต์ดูหนังฟังเพลงเนี่ยมันก็ได้มิติที่ลึกขึ้น มาต่อที่ตัวระบบปฏิบัติการมานะครับกับ Magic OS นะครับแล้วก็ตอนนี้ Honor AI ก็ได้รับการใส่ความสามารถเพิ่มเติมเข้ามานะครับเราได้เห็น AI ตอนที่มีการใช้เรื่องของการถ่ายภาพการซูมไปแล้วใช่ไหมส่วนหนึ่งนะครับส่วนการแต่งภาพนะครับอันนี้คือในแกลเลอรี่เองก็สามารถจะเอามาใช้นะครับในการลบคนลบของที่เราไม่ต้องการออกไปจากภาพหรือตัว Magic Portal นะครับที่เราสามารถจะ drag and drop นะครับลากพวกไฟล์ต่างๆนะครับแชร์ข้ามแอปได้ง่ายแบบนี้นะครับ เนี่ยอยากจะเอาภาพจากแกลเลอรี่ไปโพสใน Facebook ก็ลากมาแล้วจิ้มไปที่ Facebook ได้เลยแค่นี้ก็พร้อมจะโพสต์และแชร์ต่อแล้ว นอกจากนั้นครับ Honor AI ยังมีการเพิ่มเติมเรื่องของโมเดลภาษาเข้ามาด้วยนะครับ มี AI Translate ครับให้เราสามารถจะใช้ในการพูดคุยแปลภาษาครับแบบ Real Time ได้กับอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าคู่สนทนาได้เลย นอกจากนั้นยังมี AI Deepfake Detection นะครับ Deepfake ตัวนี้จะมาช่วยในการตรวจสอบว่าไอ้ภาพที่เห็นตรงหน้าวิดีโอที่เราคุยอยู่หรือวิดีโอคอลที่เราสนทนาด้วยเนี่ยมันเป็นคนจริงๆ หรือเป็น AI Deepfake นะครับเพื่อเรารู้ทันมิจฉาชีพ นอกจากนั้นก็ยังมี Circle to Search ครับมี AI Note และ AI ที่ช่วยรักษาความเป็นส่วนตัวนะครับ อย่างตัวของ Privacy Call หลายคนอาจจะเคยเจอกรณีที่ว่าเราคุยโทรศัพท์อยู่แล้วเสียงลำโพงมันดัง จนคนข้างได้ยินว่าเราคุยอะไรอยู่นะครับ เจ้า Privacy Call เนี่ยมันจะมาช่วยปรับเรื่องของเสียงลำโพงครับให้มีความเงียบและก็ไม่ส่งเสียงดังจนเกินไปทำให้คนรอบตัวเราได้ยินครับ ส่วนใครที่มีความลับหรือว่าอยากแยกโปรไฟล์ในการใช้งานนะครับ ตัวของ Parallel Space ที่เราเคยว้าวมากตอนที่มากับ Magic V3 ครับ รอบนี้ Honor Magic 7 Pro นะครับก็มีใช้งานด้วย และก็ยังมี AI Private Space ครับ อันนี้คือดีตรงที่เวลาเข้าไปใช้งานครับ เราสามารถสแกนนิ้ว แยกนิ้วกัน ล็อกอินเข้าไปก็จะกลายเหมือนกับอีกพื้นที่หนึ่งไปเลย ซึ่งข้อมูลใน Private Space นะครับ เราสามารถจะโยกแอป โยกรูปไฟล์ต่างๆครับไว้ในนี้ได้ โดยการเข้าถึงข้อมูลรูปภาพต่างๆใน Private Space นะครับ ต้องใช้รหัสผ่านคนละตัวกับรหัสล็อกเครื่อง หรือการสแกนลายนิ้วมือก็สามารถเลือกสลับใช้นิ้วอื่นได้ มาต่อที่ความเร็วแรงของตัวเครื่องนะครับ กับชิป Snapdragon 8 Elite นะครับ ถ้าดูเร็วจากตัวของคะแนน Benchmark กันก่อนนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานเรือธงของปีนี้เลยนะครับ อย่าง Geekbench 6.3 นะครับ คะแนน Single Core 2,979 Multi Core 8,145 3D Mark Wildlife Extreme Stress Test นะครับ สูงสุด 6,427 คะแนน ส่วน Antutu Benchmark ครับ รอบแรกแอบแปลกใจเหมือนกัน เพราะคะแนนออกมาแค่ประมาณ 2 ล้าน เอาจริงแล้วตัว Snap 8 Elite มันต้องแบบ 2 ล้านกลางๆ ปลายๆนะครับ เราก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยลองเปลี่ยนเรื่องของตัว CPU เป็น Performance Mode นะครับ รอบนี้คะแนนขึ้นมาเป็น 2,659,000 คะแนนครับ ค่อยสมกับเป็น Snapdragon Elite หน่อย ด้วยความแรงเบอร์นี้นะครับ มาทดสอบ Genshin Impact 60 เฟรมกันบ้าง เรียกว่าทำได้ดีนะครับ การตอบสนองของตัวเกม ความลื่นไหลของเกม แต่ก็ต้องบอกว่าเล่นไปสักพักก็รู้สึกตัวเครื่องเริ่มอุ่น เริ่มร้อนอยู่เหมือนกัน ส่วนพวกเกม Standard นะครับ ROV PUBG พวกนี้คือเรียกว่ามาตรฐานอยู่แล้วกับชิป Snap 8 Elite ครับ เก็บเรียบหมด ก็จะมีพวกเกมที่กราฟิกหนักๆนะครับ อย่างเช่นพวก Zenless Zone Zero หรือว่าตัวของ Wuthering Waves ครับ อันนี้ก็จะกินสเปคพอสมควรเหมือนกัน แม้จะเป็นชิปตัวท็อปอย่าง Snap 8 Elite แล้วก็ตาม มาถึงตัวแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่ทราบมาดีว่า Honor เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเจ้าที่มีการเอาตัวของซิลิคอนคาร์บอนมาใช้เป็นเจ้าแรกๆนะครับ โดยรอบนี้นะครับกับ Honor Magic 7 Pro เนี่ยเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,850 มิลลิแอมมาพร้อมระบบชาร์จไวนะครับ 100 วัตต์ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการชาร์จไร้สายก็ยังไวเหมือนกันนะครับ ถึง 80 วัตต์เลย จากที่ได้ลองเล่นมาครับต้องบอกว่างานนี้ Honor ก็จัดเต็มให้กับเจ้า Magic 7 Pro นะครับ ตั้งแต่เรื่องของตัวชิปเซ็ต Snap 8 Elite หรือตัวหน้าจอนะครับที่ไม่เน้นแค่สีสดหรือความสว่างแล้ว แต่ว่าพยายามเน้นเรื่องของการถนอมสายตาให้มากขึ้น ไหนจะตัวกล้องนะครับ 200 ล้านพิกเซล AI Super Zoom ที่ทำได้ดีเกินคาด กับราคาที่เปิดมานะครับ 35,990 โดยราคานี้นะครับมาพร้อมกับหน่วยความจำ RAM 12 GB แล้วก็ Storage อยู่ที่ 512 GB นะครับโอ้โห คือถ้าเกิดชนกับตัวที่เป็นชิป Snap 8 Elite ด้วยกันในตลาดตอนนี้ เรียกว่า Honor ทำถึงทำคุ้มอีกแล้วนะครับ โดยวางขายทั้งหมด 3 สีนะครับ แต่ผมชอบสีนี้สวยสุดเลย Luna Shadow Gray และอีก 2 สีนะครับ Breeze Blue อันนี้ออกแนวฟ้าๆหน่อยนะครับ ท้องฟ้าอ่อนๆเลย แล้วก็ Black ที่เป็นสีดำซึ่งใครที่ Blind Booking นะครับ จองมาก่อน อันนี้ก็ได้ของแถมตัวของ Honor Watch 4 ไปใช้งานคู่กันด้วยนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่น Trade Up เอาเครื่องเก่าไปแลกอีก 6,000 บาท แต่ใคร Blind Booking ไม่ทันนะครับ ช่วง Pre-order ยังมีอยู่ถึง 21 กุมภาซึ่งใครที่จองผ่านหน้าร้านหรือว่าออฟไลน์นะครับ จะได้รับส่วนลดเพิ่ม 6,000 บาท กรณีเอาเครื่องเก่าไปแลกซื้อ ถ้าเกิดเป็นการเทรดผ่านออนไลน์นะครับ จะได้ตัวของแท็บเล็ต Honor Pad X8A ไปใช้แทน และในวันรับเครื่อง 22 กุมภานะครับ จะได้รับ Honor Earbud Open แถมเพิ่มให้ด้วย แต่นี้เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการ ส่วนการจองออนไลน์ก็จะมีจำกัดแค่100ออเดอร์แรกนะครับ เรียกว่างานนี้ของแถมเพียบนะครับ อย่าลืมไป pre-order กัน วันนี้ผมพักรอกทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ อ๋อเลือกสีไหนบอกมาด้วยนะ